เสียงชัดบ่เนาะ
จอมาเก็บไป
กิจกรรม
ซ้อมอยู่ตรงนี้มาเก็บแล้ว
เอ้ยแม่นบ่เนาะ
แม่อยู่ตรงขาแม่เนี่ย
มือมือปืนเป้าสะอาดบ่ <laughs> อันนี้เขาอัปเดตขึ้นมาใหม่ มี แต่ก่อนมีแค่จุดถ่ายรูปจุดเดียวนะตอนนี้เขามีซ้ายขวาทางซ้ายออกมาเป็นรูปมือครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งตอนนี้ที่บ้านหอมเทียนราชบุรีนะครับพาลูกมาเลาะเล่น ลูกกับหลาน <coughs> อืมกิจกรรมครับพาเบิ่งคร่าวๆเดี๋ยวจักหน่อยพากันแวะกินก๋วยเตี๋ยวครับร้านกาแฟร้านนี้เคยมาตั้งแต่สมัยขี่บิ๊กไบค์นะครับ มากับอาจารย์ อาจารย์พามาหาทัวร์อาจารย์พามาทัวร์นะครับ มาแต่ก่อนมีแค่เดินตรงออกไปทีเดียวเลยครับ ตอนนี้บ่ได้มาหลายปีเนาะบ่ได้ตามเขามีแยกมาทางขวาร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็แยกทางซ้ายถ่ายรูปมีเขามีถ่ายรูปตรงนี้พร้อมทางซ้ายมือแต่ก่อนบ่มีนะครับ แต่ก่อนไม่มี แต่ก่อนมีแค่ มาทางนี่แล้วก็ออกมาถ่ายรูปยังบ่มีหลังคาพร้อม ถ้าจำบ่ผิดแต่ก่อน หลายปีแล้วมานี่กลับมาอีกเทื่อหนึ่งมาเรานี่ก็เปลี่ยนไปนะครับ มีทางมีร้านกาแฟทางขวาเอ้ยแม่นร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอบ่ร้านกาแฟบ่ผิดอืมประมาณนี้ครับ มาทางเทิงแล้วเขาเฮ็ดไอ้หลังคากันแดดให้ก็ไคแน่ครับคร่าวๆสั้นๆเป็นจั่งใดน้อครับพี่น้องสบายดีกันบ่แวะมาทักทายกันครับบ่ได้ทักทายพ่อแม่ เอฟ ซี โดนแล้วครับทางไลฟ์สด อืม ครับ พากันเฮ็ดหยังอยู่น้อครับ อยู่ทางใด ไปรับชมอยู่ทางใดนะครับ ผู้ใดเคยมาแล้วก็บอกหนะครับว่า อ่า มีที่เที่ยวหม้องใดอีกแหน่นะครับ ในราชบุรีนะครับ เพราะว่า ก็บ่แม่น แถวนี้นะครับ ก็เลย จำได้แต่หม้องเก่าๆที่เคยมานะครับ มีที่เที่ยวแนะนำก็บอกแหน่เด้อครับ <coughs> พอดีย่างตอนย่างขึ้นมา เห็นเสื้อผ้าตาฮักตาฮัก เดี๋ยวซื้อไปให้อุ๋งอิ๋งน้อยใส่เล่นสงกรานต์ มือปืนเป้าสะอาด ยังบ่ทันแล้วบ่มือปืนเป้าสะอาด
ได้ตัวหนึ่งแล้ว
ว่ะ <laughs> มือปืนเป้าสะอาด นี่ครับ ลูกชายสองคนกับหลาน
เฮ้ยนักรบก็ได้
พามาเที่ยว แม่นแท้ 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 พ่อยังว่าพ่อสิยิงบ่ถูกเลย
นี่จะละลายกลายเป็นเพื่อน
ขึ้นมาเทิงๆมันร้อนเนาะ อ้าว อ้าว โอ้ย เสียง เสียงลูกปืนเนี่ย
ระวังมือเราเออ
แพดเลยเสียงลูกปืน
มันฟุกเป็นบอที่มันถือเลยบ่ทันได้ชาร์จค่ะ
โอ้ ย <laughs> แอว กินก๋วยเตี๋ยวบ่หรือว่าสิลงไปข้างล่างทางเทิงร้อนร้อนไหม
ข้างล่างจะไปกินอยู่หรอ
ร้าน หาร้าน หาร้านกินกับข้าว
คือย่างแค่นี้พ่อแล้วก็ไปกลับลง
นี่เด้
มันสุดแล้วเหรอ
นี่สุดสุดแล้ว สุดแค่นี้แหละนี่ๆมองถ่ายรูปนี่มุมนึงกับร้านร้านก๋วยเตี๋ยวเขาอยู่ทางพุ่นร้านก๋วยเตี๋ยว
ไปหมดยังลูกไป แค่หนึ่ง ขอขอถามพี่เขา บอกพี่เขา
เอาอีกบ่
ตุ๊กตาให้ไหมคะที่ยิงได้ไม่ได้ไม่ให้เหรอไม่ให้ไปโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ไปได้ คิดว่าจะได้
คิดว่าจะได้ใช่ไหมมันเป็นของเล่นไงเอามาดูนี่มามาดูนี้เลย
มาทางซ้าย
แล้วรอบนี้แม่นว่าไร
มีแต่นักกีฬาทีมชาติตัวมันย่างอยู่นี่แหม
ต้นไม้ของยิงได้หรือเปล่า
พู้น โอ้
เออแต่แม่ว่าถึง ไปไปไปตรงนี้
<laughs>
เดิน เดินเอาโอ้โห
ก็ยังว่ายางยางกันที
โอ้โห มันจะกลัวตก
นู่นนะที่พ่อเคยมาแต่ก่อนนู่นเดินตรงไปนู่นตรงเสานู่นนะถ่ายรูป แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่พ่อมาตอนนี้แต่ก่อนไม่มีนะตรงเนี้ย ไม่มีทางเลี้ยวขวาออกไป จะกินก๋วยเตี๋ยวป่ะ กินมาม่าก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยว น้ำใสแปดสิบเตี๋ยวต้มยำเก้าสิบ
ข้าวหมูแดงได้ไหม
เออไป
ข้าวหมูแดงก็ได้
ไปไป
อ่าครับ มากินก๋วยเตี๋ยว ที่สูงมานี่
รับไปยัง
ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดงหนึ่ง ลบเอายังมาฟังเรื่องมานั่งที่ลูก
เอาน้องวาดเอายัง วุ้นเส้น
น้ำใสหรือต้มยำ
น้ำใสต้มยำ น้ำใสหรือต้มยำ
นี่แต่น้ำใสอยู่
อ่า น้ำใส
น้ำใสหนึ่งแล้วก็เส้นเล็กน้ำใสหนึ่งค่ะ
แล้วใครหรือขาดใครอีกยังไม่สั่ง
เขาฟังหมดแล้วก็สั่งครับ
เส้นเล็ก เล็กน้ำใสหรือว่าต้มยำคะ
เล็กน้ำใสหรือต้มยำครับ
น้ำใสครับ
ตอนนี้สี่ค่ะ
ครับผม
สี่นะคะ
สี่แล้วก่อน เป็นไง
แม่ผมคิด
มองได้ไกลไหมมองวิวได้ไกลไหม
แม่ผมเห็น ผมเห็นคลิปหนึ่งมา
ไกล
ก็คือ คนที่ชั้นสูงๆแต่คิดว่าเป็นแผ่นดินไหว
คลิป
คนชั้นหนึ่งคิดว่า ภาพตามัวเออ
<laughs> อืม ครับ เดี๋ยวสงกรานต์นี้จะพาเด็กน้อยกลับแล้ว สงกรานต์นี้พาเด็กน้อยกลับ ต่างจังหวัดแล้ว อืม สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ทัพพี่ลบสวัสดีครับ อืม แบ่งปัน พาชมพาเที่ยว บรรยากาศคือ ขึ้นมาชมบรรยากาศนะครับ สำหรับคนที่เคยมาแล้วก็อาจจะ ธรรมดาเนาะ
ไทยนะ เป็นธงบวกบวกเลยนะ นั่นน่ะธงนะ ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่าย ถ่ายรูป นายมองฟ้า
ถ้าเราทำเกิดหล่นตกลงไปล่ะ
ผมจะทำให้
ก็ตามหาเอาแล้ว เราจะหาเจอไหมล่ะ
ไม่ ไม่เจอ
ไม่ ไม่เจอ
คือจะได้ชื่อใหม่
นี่แหละธง
หมุนไปเอาเด้อหมุนไปเอาเด้อมึงได้เล่นน้ำจนแหล่เบิดโอ้เล่นน้ำตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งเมื่อวานนี่จนฮอดสี่โมงห้าโมงแลงปะโธ่ เอาน้ำปลาปลาก็บ่กิน ถูกใจหลายคันว่าเล่นน้ำนี่ อ่ะ ครับผมสำหรับที่นี่ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับ จั่งใดก็ ฝากเป็นกำลังใจกันนะครับ แวะเข้ามาทักทาย เอาพี่ทับพี่ลบบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับทริปนี้ก็พาลูกชายเที่ยวราชบุรีสวนผึ้ง อีกสองอาทิตย์ กะ กับสกลนครนะครับ พาเด็กหน่อยสกลนคร เข้าสู่โหมดปกติแล้วหลังสงกรานต์ก็คือ <coughs> เอาเด็กหน่อยกลับไปส่ง บ๊ายบายครับ